ามใจชอบนะคะทุกคนนะใส่เข้าไปแล้วก็ ผัดผัดผัดให้เข้ากันแล้วก็ เอาใบกะเพราลงไปผัดนะคะโดยที่ว่าเราไม่ต้องเติมน้ำนะคะห้ามเติมน้ำโดยเด็ดขาดเลยนะคะให้เขาแห้งๆแบบนั้นอ่ะ เวลาเราเคี้ยวเราก็จะได้แบบว่า ได้เคี้ยวกระดูกนิดๆหน่อยๆนะเราก็มาจิ้มน้ำจิ้มกินนะคะ น้ำจิ้มก็รสจัดนะคะ แล้วก็ซดน้ำซุปตาม อร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะทุกคนนะคะเอามาซดแก้เผ็ดนะคะ นี่ค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะแล้วก็ก่อนนะคะทุกคนนะไก่บ้านก็สั่งเข้าแถวนี้นะคะเขาก็ทำให้ด้วยเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า เด็ดนะคะน้ำจิ้ม จิ้มไก่ตุ๋นนะคะ อันนี้ก็เป็นไก่ตุ๋นทั้งตัวนะคะทุกคน พร้อมกับน้ำซุปนั่นแหละแล้วก็ ไก่มาฉีกกินนะคะไก่ที่ว่าเราตุ๋นทั้งตัวนะคะเอามาซดแก้เผ็ดนะคะ นี่ค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะแล้วก็ มีน้ำซุปมาซด แก้เผ็ด ผัดผัดหนูนานี่คือเราเอาหนูหนูย่างมาแล้วก็มาจิ้มน้ำจิ้มกินนะคะ น้ำจิ้มก็รสจัดนะคะ แล้วก็ซดน้ำซุปตาม อร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะทุกคนนะคะเอามาซดแก้เผ็ดนะคะ นี่ค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะแล้วก็ โอ้โห หิวมากๆเลยข้าวก็ร้อนๆนะหุงเพิ่งสุกนะคะทุกคน เนาะ อร่อยอร่อยนะคะเนี่ยค่ะ ก็ไปหน่อยนึงแล้วก็ ใส่ดอกกระดอกกะเพราเข้าไป แล้วตำตำผสมกับพริกกับกระเทียมนะคะ ตำไม่ต้องละเอียดมาก คั่วคั่วเนื้อหนูสับนะคะแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมเข้าไปนั่นแหละผัดผัดผัด อพอกะว่าได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเอานิดนึงถ้าอยากใส่น้ำตาลก็เหยาะนิดเดียวนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะ เหยาะไปนิดนึงถ้าอยากใส่ผงปรุงรสอะไรหรือว่าฟุ้งฟิ้งของเราก็ใส่ได้ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เหมือนเดิมนะคะอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้สูตรป้าไก่นี่เองนะคะทุกคนนะ เนาะก็นะคะเอามาซดแก้เผ็ดนะคะ นี่ค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะแล้วก็ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทานข้าวกันนะคะเนี่ยหนูนาผัดเผ็ดนะคะทุกคน แล้วก็น้ำจิ้มรสตามใจชอบนะคะทุกคนนะใส่เข้าไปแล้วก็ ผัดผัดผัดให้เข้ากันแล้วก็ เอาใบกะเพราลงไปผัดนะคะโดยที่ว่าเรา มีน้ำซุปมาซด แก้เผ็ด ผัดผัดหนูนานี่คือเราเอาหนูหนูย่างมา มีน้ำซุปมาซด แก้เผ็ด ผัดผัดหนูนานี่คือเราเอาหนูหนูย่างมานะได้บรรยากาศแต่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อน <laughs> วิ่งเข้าวิ่งออกในครัวกับในบ้านนะคะอากาศร้อนมากๆเลยนะคะมีแดดออกนะไม่รู้อร่อยมากๆเลยนะคะ ใครหิวข้าวก็แวะมาได้เลยนะคะที่ไร่ป้าไก่ที่สุพรรณบุรีนะคะ มากินข้าวด้วยกันรสชาติจัดจ้านน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคนมีสามรสอร่อยอร่อยนะคะแล้วก็เอามาสับ สับให้ละเอียดสับทั้งกระดูกนะไม่ได้เอากระดูกออกสับให้ละเอียดโอ้โห หิวมากๆเลยข้าวก็ร้อนๆนะหุงเพิ่งสุกนะคะทุกคน เนาะ อร่อยอร่อยนะคะเนี่ยค่ะ <laughs> ด้วยความหิวนะรีบกินนะคะทุกคนเพราะว่า มื้อเช้าเราก็กินกินเบรคฟาสต์ไปเนาะดื่มกาแฟแล้วก็มีขนมปังนะพอถึงเวลานี้พอหิวก็ <laughs> ด้วยความหิวนะรีบกินนะคะทุกคนเพราะว่า มื้อเช้าเราก็กินกินเบรคฟาสต์ไปเนาะดื่มกาแฟแล้วก็มีขนมปังนะพอถึงเวลานี้พอหิวก็ได้บรรยากาศแต่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อน <laughs> วิ่งเข้าวิ่งออกในครัวกับในบ้านนะคะอากาศร้อนมากๆเลยนะคะมีแดดออกนะไม่รู้เด็ดนะคะน้ำจิ้ม จิ้มไก่ตุ๋นนะคะ อันนี้ก็เป็นไก่ตุ๋นทั้งตัวนะคะทุกคน พร้อมกับน้ำซุปรสชาติจัดจ้านน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคนมีสามรสอร่อยอร่อยรสชาติจัดจ้านน้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคนมีสามรสอร่อยอร่อยก่อนนะคะทุกคนนะไก่บ้านก็สั่งเข้าแถวนี้นะคะเขาก็ทำให้ด้วยเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทานข้าวกันนะคะเนี่ยหนูนาผัดเผ็ดนะคะทุกคน แล้วก็น้ำจิ้มรส คั่วคั่วเนื้อหนูสับนะคะแล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมเข้าไปนั่นแหละผัดผัดผัด อพอกะว่าได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก่อนนะคะทุกคนนะไก่บ้านก็สั่งเข้าแถวนี้นะคะเขาก็ทำให้ด้วยเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้าเข้าไปหน่อยนึงแล้วก็ ใส่ดอกกระดอกกะเพราเข้าไป แล้วตำตำผสมกับพริกกับกระเทียมนะคะ ตำไม่ต้องละเอียดตามใจชอบนะคะทุกคนนะใส่เข้าไปแล้วก็ ผัดผัดผัดให้เข้ากันแล้วก็ เอาใบกะเพราลงไปผัดนะคะโดยที่ว่าเรานิดนึงถ้าอยากใส่น้ำตาลก็เหยาะนิดเดียวนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะ เหยาะไปนิดนึงถ้าอยากใส่ผงปรุงรสอะไรหรือว่าฟุ้งฟิ้งของเราก็ใส่ได้ต้องมาจิ้มน้ำจิ้มกินนะคะ น้ำจิ้มก็รสจัดนะคะ แล้วก็ซดน้ำซุปตาม อร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะทุกคนได้บรรยากาศแต่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างร้อน <laughs> วิ่งเข้าวิ่งออกในครัวกับในบ้านนะคะ อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ มีแดดออกนะ ไม่รู้ตามใจชอบนะคะ ทุกคนนะ ใส่เข้าไปแล้วก็ ผัดผัดผัดให้เข้ากันแล้วก็ เอาใบกะเพราลงไปผัดนะคะ โดยที่เราเราพอเราสับละเอียดนะคะ อร่อยแล้วก็รสชาติจัดจ้านมากๆเลยทุกคน <laughs> กินไปแบบต้องถามหาคนทำเลยนะคะ แล้วก็ คั่วคั่วเนื้อหนูสับนะคะ แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมเข้าไปนั่นแหละ ผัดผัดผัด อพอกะว่าได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ ห้ามเติมน้ำโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ให้เขาแห้งๆแบบนั้นอ่ะ เวลาเราเคี้ยวเราก็จะได้แบบว่า ได้เคี้ยวกระดูกนิดๆหน่อยๆนะเราแหละ แล้วก็ ไก่มาฉีกกินนะคะ ไก่ที่ว่าเราตุ๋นทั้งตัวค่ะ กินไปคุยกันไปนะคะ แต่ว่าก็ต้องมาใส่เสียงนะคะ ทุกคนนะ ก็ต้องมาใส่เสียงพากย์เอานะคะ ยังไงคะแหละ แล้วก็ ไก่มาฉีกกินนะคะ ไก่ที่ว่าเราตุ๋นทั้งตัว แล้วก็เอามาฉีกกินแบบ แบบในหนังจีนน่ะทุกคน ฉีกไปจิ้มไปกินไปนะคะ ก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน รสชาติจัดจ้าน น้ำจิ้มซีฟู้ดนะทุกคน มีสามรส อร่อยอร่อยนะ โอ้โห หิวมากๆเลยข้าวก็ร้อนๆนะ หุงเพิ่งสุกนะคะทุกคน เนาะ อร่อยอร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ไปหน่อยนึง แล้วก็ ใส่ดอกกระดอกกะเพราเข้าไป แล้วตำตำผสมกับพริกกับกระเทียมนะคะ ตำไม่ต้องละเอียดมาก ก็มาจิ้มน้ำจิ้มกินนะคะ น้ำจิ้มก็รสจัดนะคะ แล้วก็ซดน้ำซุปตาม อร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทานข้าวกันนะคะ เนี่ยหนูนาผัดเผ็ดนะคะทุกคน แล้วก็น้ำจิ้มรสบัว แล้วก็เอามาฉีกกินแบบ แบบในหนังจีนน่ะทุกคน ฉีกไปจิ้มไปกินไปนะคะ ก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลยนะคะ ใครหิวข้าวก็แวะมาได้เลยนะคะ ที่ไร่ป้าไก่ที่สุพรรณบุรีนะคะ มากินข้าวด้วยกันเด็ดนะคะ น้ำจิ้ม จิ้มไก่ตุ๋นนะคะ อันนี้ก็เป็นไก่ตุ๋นทั้งตัวนะคะทุกคน พร้อมกับน้ำซุป <laughs> ด้วยความหิวนะรีบกินนะคะทุกคน เพราะว่า มื้อเช้าเราก็กินกินเบรคฟาสต์ไปเนาะ ดื่มกาแฟแล้วก็มีขนมปังนะ พอถึงเวลานี้พอหิวก็แหละ แล้วก็ ไก่มาฉีกกินนะคะ ไก่ที่ว่าเราตุ๋นทั้งตัวว่าจะมีฝนหรือไม่ นี่ค่ะ แล้วก็เนื้อไก่แล้วก็ฉีกมานะคะ แล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทานข้าวกันนะคะเนี่ยหนูนาผัดเผ็ดนะคะทุกคน แล้วก็น้ำจิ้มรสว่าจะมีฝนหรือไม่นี่ค่ะแล้วก็เนื้อไก่แล้วก็ฉีกมานะคะแล้วก็ไปหน่อยนึงแล้วก็ ใส่ดอกกระดอกกะเพราเข้าไป แล้วตำตำผสมกับพริกกับกระเทียมนะคะ ตำไม่ต้องละเอียดมาก มีน้ำซุปมาซด แก้เผ็ด ผัดผัดหนูนานี่คือเราเอาหนูหนูย่างมาแล้วก็มาปรุงรสเนาะ ใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊วขาว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทานข้าวกันนะคะเนี่ยหนูนาผัดเผ็ดนะคะทุกคน แล้วก็น้ำจิ้มรสก็มาปรุงรสเนาะ ใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊วขาวซดน้ำซุปแก้เผ็ดเพราะว่าผัด ผัดกะเพราหนูนาก็มีรส